วันนี้ก็ให้หลานมาช่วยติดตั้งประตูแมวให้นะคะ เราก็ซื้อประตูแมวจาก Shopee ซึ่งก็มีราคาที่ไม่แพงเลย
ได้มาเข้ามา
เร็ว
เดี๋ยว
ประตูอันนี้ก็ราคาแค่สองร้อยกว่าบาทนะคะ
<laughs> ซ้อมก่อน
เขาก็จะมีวิธีติดตั้งมาให้เราอ่านด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะ
โอ้มีเลื่อยไหมครับ
คิดว่าทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ใบเลื่อยดิ ใบเลื่อยอย่างเดียวก็ได้
เราก็มีอุปกรณ์เท่าที่เห็นนะคะ ใช้สว่านเจาะเอาค่ะ จริงๆถ้าใครมีเลื่อยก็สามารถที่จะเอาเลื่อยเลื่อยได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่เป็นผนังเนี่ยจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะ ก็สามารถที่จะเจาะได้โดยง่าย ก็ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่นาน ประตูแมวก็จะมีอยู่หลายขนาดนะ ก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ เขา เขาก็จะมีแบบไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ซึ่งพี่อ้อก็ใช้เป็นขนาด L นะคะ แต่ถ้าเป็นพวกน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล นะคะ เผื่อโตด้วยเนาะ เนี่ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ยิ่งถ้าเรามีอุปกรณ์ดีๆ เครื่องมือดีๆนะ แป๊บเดียวเองค่ะ ตอนนี้เราก็มาทดสอบการใช้งานกันนะคะ ดูสิ ลิซ่าจะยอมออกมาไหม
ออกมาเร็ว ลองเร็วลูก
<laughs> ลิซ่ากลัว
เอาเร็ว รอดมา รอดมาเลย
เราก็พยายามหลอกล่อทุกวิถีทางนะคะ สอนให้เขาใช้ประตูแมวให้เป็นค่ะ
เร็วลูกเร็ว ฝึกฝึก
เพราะว่าเขาก็จะได้เข้าออกประตูได้
เออะเอาอีก เอาอีก เอาอีก
ได้อย่างอิสระนะคะ อยากจะเข้าอยากจะออกก็เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดประตูให้นะคะ ก็ให้เขาออกทางนี้ได้เลยนะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นเอาเข้า ลอดเข้า
นะ
ซ่าเร็วทำตามพ่อจ๋าเร็ว พ่อจ๋าจับลอดเร็ว
นะ อ๋อแจ้งมาในแบบแบบไม่เอา
เอานะ
นี่ไง
กลัวอะไรเล่า เออ เร็วลอดไปหาพี่บอมเร็ว พี่บอมอยู่ข้างในอะลูก ซ่าลอดเร็ว
ไป
ซึ่งประตูอันนี้เราสามารถที่จะ
จ้า พ่อจับจ้านะ
ล็อกปิดเอาไว้ก็ได้นะคะ
ไปไป
หรือว่าจะให้เข้าทางเดียวหรือออกทางเดียวก็ได้นะ
เข้าเข้าไปหาพี่บอมเถอะ
อยู่ที่เราตั้งค่าค่ะ
ถอย อื
เข้าเหอะเข้า
ม
ใครที่เลี้ยงแมวหรือว่าเลี้ยงสุนัขนะคะ
เหอะ เอาลองดู
ถ้าสนใจก็
นั่นไงหาพี่บอมสิไป
ลองเข้าไปดูใน Shopee นะ มีอยู่หลายร้านเลยค่ะที่ขายประตูแมวนะคะ
ไม่เอา